ว้าว
เห็นไหมโอ้ยเบิ่งพี่น้องพี่น้องบ่ได้ซ้ำ
เน่เน่เน่มันไปไหน
ตอนยังน้อยเฮาสิมามาเอาเหือลงมาพี่น้องเอ้ยพายแถวนี้
ไปเงินกินเป็ดวะ
เออพายเหือกินเป็ดแต่ยังน้อยอ่ะ ผู้ใดแพ้แล้วเสียเป็ด
ตอนนี้มันบ่มีเงิน
อ่า ตอนนี้กับปีนี้มากับหากมานะพี่น้องมาก็ได้ มาก็บ่ได้เตรียมพร้อมนัดหมู่นัดคู่ก็ยังบ่ทัน ถ้ามาทันแต่ก่อนสิเอาเหือลงมาพายพี่น้องพายมาแต่พูดแล้วมา เข้าน้ำซ้ำป่าถือกันไม่พายถือกับเจ้าก็ด้านะพี่น้องเอ้ย ความ จังไรตอนยังน้อยฮะ มา ใครมีไม้หลายก็ มาบอกเด้อเพราะว่าเรามากับพ่อค้าไม้ ไม้อย่างกับไม้ที่เป็นไม้เวียดนามมันอาจารย์
อยู่ในเวียดนามหัวโหลี่
มาโมโหลี
หัวโหลี่
หัวโหลีโอ้เป็นอะไรราคาเป็นอะไรไหม
โอ้ราคาสูงพอสมควรอยู่เนาะ
ราคาสูงเพิ่นว่า เป็นอันไหลำมันเป็นอะไรไหลำปลูกใหญ่หรือบ่
เออให้เรามันเริ่มใหญ่แล้วสามสี่เดือนแล้ว
เริ่ม สามสี่เดือนเพิ่นปลูกประมาณจักต้น เดี๋ยว
เสาเสาก็ต้นเนาะ
สาวกว่าต้นคือว่าอันแบ่งเป็นอะไรห้าสิบต้นตัวนั้นที่ว่าที่เราถามตอนแรก
คือห้าสิบต้นนั้นมันจะอยู่สามสิบต้นมันจะอยู่บ้าน
สามสิบต้นอยู่บ้าน ปลูกบ่ได้โดดนะพี่น้องปลูกสิบปีสิบปีนี่ให้เฮารวยรวยได้บ่ราคานี่สูง ไม้ตัวนี้นะ ราคาสูง เดี๋ยวคลิปต่อไปที่ได้ไปรีวิวเบื้องไม้ของเพิ่น มื้อนี้มาเบื้องน้ำแล้วก็ สิไปหาเบื้องมะไม้นี่สิมีบ่ พี่น้อง มามา เบิ่งน้ำพี่น้องโอ้ยน้ำมันจะคือตอนยังน้อยป้าที่สุด อาบน้ำในเรียน เฮ้ยเอ้ย มาหิวพวนบ่ เฮ้ยสบายดี <laughs> เฮ้ยยังใส่หม้อบ่ ฮะเอาขอนมา อ๋อไว้ฟื้นเตาอ่ะ ไฟข้างงัว ได้ปลาอยู่บ่นี่ โอ้
ได้ป่ะ เขามือแล้ว
โอ้มามาเบิ่งป่ามาเบิ่งกันนะมาเบิ่งน้ำมาเบิ่งป่า ยามโกนเหรอ แต่เพิ่นเป็นอย่างนั้นเพิ่นเอาไม้กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย กำลังเบิ่ง มาเบิ่งมาลิ้นนี่แหละถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ มันมีหยัง เหือแล้วพี่น้อง ฮอดพุ่นแล้วทางนี้ก็ฮอดพุ่นแล้ว
แสดงว่ามันร่วมมันตีตรงนอกมัน
โบปตีแล้วเนาะทางนี้เสียมันมีสายน้ำเข้าฮอดถ้ำหมดเลยตัวนี้นะ ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้มันต่ำ ฮะ อยู่ใช่ไปไปไป ไปไป แห้งมากเลยนี่ว่าสิน้องปูแป้ง Channel ทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งตลอด มันจะมีอยู่บ่อาจารย์
มีป่านะ
ฮะ
มีป่า
ฮะ ป่าบ่มีถือค้อนจ้องอยู่ เบิ่งคือมีป่าพี่น้องเบิ่งท่าทางเพิ่นนี่แต่ว่าถือค้อนฟาดเนี่ย เคยได้ยินแต่โบราณเพิ่นว่าเนาะค้อนฟาดหน้าแข้งตัวเองกันอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย สิบปีล้ำสามปีล้ำ
แล้วเจ้านี่จะขอสามมือเมื่อวาน
เห็นไหมโอ้ยเบิ่งพี่น้องพี่น้องบ่ได้ซับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เซ็ตเซ็ต อุ้ยอุ้ย เฮ็ดคือปลาซ้ำแขนพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พี่น้องพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว มาผีพ่วนพี่น้อง เพิ่นเพิ่นเห็นปลา ใส่งมมาแม่ งมมาแม่เกาะสองข้างก็ได้หรือเปล่าปลา มามา มือหุ้มสองข้างก็ได้หรือเปล่า
หุ่นที่มันโคโลอยู่นี่นะ
ใส่ซักเลย
อุ้ยบุรุษ
โอ้ยขนาดหน้าหน้าน้อยๆยังบ่ถึกพี่น้องเบิ่งเพิ่นเอาปลาไปทีเพิ่นเอาปลาเฮาก็ยอมคือกันแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินข้าวกินน้ำย้อนแล้วพี่น้องเนี่ยมากันนายพรานนี่ขึ้นไปยิงไป อ่าขึ้นภูหาสัตว์ ที่เสื้อเพิ่นอยู่ แต่มาหาปลานี่สิอยากอยากยอมแล้วมื้อนี้เห็นสงสัยสิบ่ได้กินข้าวสงสัยสิเมื่อฆ่าเป็ดอะพี่น้องเอ้ย ตายแล้วเป็ดตายคือเก้าไก่ตายคือเก้าเป็นอันนี้ฮะ โอ้ย จักเลยมันตัวมันต้มข่อย เว้าแล้วว่าเพิ่นเว้าว่ามา หาปูหาปลาจะได้อยู่ได้กิน มันจะตัวจะต้มข่อยเนาะ ไอ้คำมาเนาะจะมันจะตัวข่อยเนาะมึงมากขี้โคตรพี่น้อง เจอมากขี้โคตรเลย แต่ว่าเห็นมากมันร่วงมันมันร่วง มันมันหล่นเนาะ อยู่เทิงนี่แหละพี่น้องแต่ว่ามันโอ้เจอได้เจอได้มาเอาไหม นี่นะ นี่นี่นี่เจอได้เจอแล้ว เอาบ่เอาได้บ่ บ่ได้เลยนะฮะ ขึ้นมาดู ให้นายพรานเพิ่นขึ้นเนาะ แต่ก่อนมงสิบปีหลังพี่น้องสิบปีหลังเคยไป ไปล่าหนูไปล่านี่แหละเอาหมาพี่น้องถ้ามีหมานี่ สิคือแต่เก้าความยังน้อยก็สิไปกับเพิ่นนี่แหละ ขึ้นไปไล่กระหอกนี่ เรื่องขึ้นกกไม้นี่สุดยอดเลยนี่ฮะ เออพี่น้องเอ้ยได้แล้วแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ได้แล้วได้แล้วพี่น้อง โอ้หล่นเบิดในนั่งสองมากพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินซ้ำนี่ นี่เขาเอิ้นมากอย่างพี่น้องถ้าหูกันนั่นเด้อ เออภาษาบ้านเฮาภาษากะเลิงบ้านเฮาเอิ้นมากผีพวนเนาะ ทางเฮาเอิ้นภาษากะเลิงเว้าภาษากะเลิงแต่เฮายังบ่ได้เว้าภาษากะเลิงให้ฟัง ภาษากะเลิงทางแขวงคำเมืองแขวงคำม่วน ทางเมืองคีบุญเก้าหรือว่าเมืองคุณคำนี่เพิ่นสิเว้าภาษากะเลิง บ่ได้มีอีบ่ ฮะ เบิดละเพิ่นว่า ทางนี้เขาสิเว้าภาษากะเลิงเนาะภาษากะเลิงก็เป็นสาขาหนึ่งของผู้ไทยแต่ว่าเว้าเว้า นั่นเนาะพี่น้องเนาะ เว้าคล้ายๆกัน หาอยู่หากินก็บ่ได้พี่น้อง ไม่ใช่ได้เมื่อค่าไก่คือเก่าเลยเนาะค่าเป็ดค่าไก่เลย เดี๋ยวเรา ไปเจอกันที่เถียงนาเลยว่า เพิ่นฆ่าแล้วบ่หรือว่าจังได ไปหาป่ามาบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไก่ ฆ่าไก่
ใช่
สุกแล้ววะ
อ่ามันอ่อนดิมันบ่แข็งมันแข็ง
นึ่งไก่ นึ่งไก่ หากินก็บ่ได้ฆ่าไก่กิน
ลูกนะ